ศึกมนต์ดำตอนที่5ตอนอวสานบทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น ร่างของกุมารทอง มาปรากฏป้วนเปี้ยนอยู่ในบ้านของผู้ใหญ่แผน แต่เมื่อจะก้าวข้ามเขตธรณีรั้วบ้านผู้ใหญ่แผนเข้ามา ฉับพลัน ก็มีเสียงดังขึ้น เอ็งห้ามเข้ามาเจ้าหนู ท่านท้าวเวสสุวรรณโนเจ้าทองตกใจถอยหลังกรูดกรูด พูดได้เพียงเดียวก็หายแวบไปทันที ร่างของเจ้าทองมาปรากฏตัวอีกครั้งที่บ้านของกำนันหารต่อหน้าอาจารย์เสือที่กำลังนั่งอยู่ อาจารย์เสือ เห็นกุมารทองที่ตนเลี้ยงไว้กลับมาก็นึกแปลกใจอยู่บ้างที่กุมารทองกลับมาไวผิดปกติ จึงกำหนดจิตสื่อสารกับกุมารทอง เป็นอย่างไรบ้างเจ้าทอง เข้าไปไม่ได้พ่อที่มีมนต์ท้าวเวสสุวรรณโนคุ้มครองอยู่ อาจารย์เสือ พยักหน้ารับรู้ ก่อนที่กุมารทองจะหายไป พวกเราคงต้องไปเองแล้วละที่นั่นถูกมนต์คุ้มครองอยู่ กุมารทองที่ข้าส่งไปไม่สามารถเข้าไปในนั้นได้ แล้วผู้ใหญ่แผนมันจะช่วยเราหรือ กำนันหารพูดออกมาอย่างไม่แน่ใจ เพราะตั้งแต่เจ้าชายและเสือหลิงดันไปฆ่าเจ้าขวัญวันนั้น ทางผู้ใหญ่แผนก็บึ้งตึงกับเขาทันที ไปดูก่อนเถอะอย่างไรเสียก็พูดคุยกันดีๆก่อน อาจารย์เสือพูดออกมา ไปเถอะไปกันตอนนี้แหละ พูดจบ อาจารย์เสือก็ลุกขึ้นยืน ทำให้กำนันหารและเสือหลิงลุกขึ้นตามพร้อมกับลูกน้องทั้งเมื่ออาจารย์เสือมองเห็นเช่นนั้นจึงพูดขึ้นว่าเราไปแค่3คนก็พอ พวกเองไม่ต้องไปเฝ้าบ้านอยู่นี่แหละ กำนันหาร หันไปพูดกับลูกน้องที่อยู่บนเรือนหลายสิบคน เสียงฝีเท้า3ตัววิ่งออกจากบ้านกำนันหาร ลำพังในหมู่บ้านของกำนันหารเองก็เป็นเรื่องปกติแต่พอเข้าเขตหมู่บ้านของผู้ใหญ่แผน สายตาของชาวบ้านทุกคนต่างมองไปอย่างคน3คนบนหลังม้า ชาวบ้านหลายคนสงสัยว่าการตายของเจ้าขวัญ ต้องเกี่ยวข้องกับกำนันหาร แต่เมื่อเห็นผู้ใหญ่ของตนนิ่งเฉย คนทั้งหลายก็เลือกที่จะนิ่งตาม พี่แผนเสือหลิงเรียกอยู่หน้าบ้าน ผู้ใหญ่แผนนี้ก็มองเห็นตั้งแต่เสียงม้าวิ่งมาเข้ามาแล้ว เขาจึงออกมายืนอยู่ที่นอกชานหน้าบ้าน ถ้ามาดีก็เชิญเข้ามาเถอะ พอข้ามาดีพี่แผนเสือหลิงร้องบอก อาจารย์เสือไม่ได้พูดอะไร สายตาเขากวาดมองไปรอบๆบ้านเงียบเชียบไม่มีแม้แต่เสียงนกเขาที่อยู่ในกรง ที่ชายสวนติดกับตัวเรือนมีเพียงชายหนุ่มคนหนึ่ง นั่งทำงานอยู่เท่านั้น จะขึ้นบนบ้านหรือจะนั่งคุยกันข้างล่างดีล่ะผู้ใหญ่แผนมาลองถาม เรามาลงมาคุยข้างล่างดีกว่า อาจารย์เสือร้องบอกออกไปเพราะก็เดินไปที่แคร่ไม้ไผ่ที่อยู่ใต้ต้นมะขาม <laughs> ลมอะไรหอกมานานมาบ้านข้าได้ ผู้ใหญ่แผนหัวเราะในลำคอก่อนที่จะพูด พูดกันตามตรงเลยดีกว่านะข้าอยากเจอครูเฒ่าสักครั้ง ผู้ใหญ่ต้องรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน บอกเขาว่าข้าต้องการพบเพื่อจะจบเรื่องราวทั้งหมด อาจารย์เสือพูด พี่ชายเป็นใครข้าไม่รู้จัก แต่พี่ชายมาเสียเทแล้วละ ครูเฒ่าท่านได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ผู้ใหญ่แผนพูด เขาเองก็ไม่รู้ว่าครูเฒ่าตายจริงหรือไม่ทุกอย่างเป็นเพียงคำพูดของเจ้าฟักเท่านั้น เอ็งโกหก กำนันหานคิดว่าผู้ใหญ่แผนยังผูกใจเจ็บทุกตน จึงไม่ยอมบอกความจริง มันทำให้เขาโกรธขึ้นมาอีกทั้งตัวกำนันเองก็มีบางอย่างอยู่ในใจ ก็แล้วแต่เธอกำนัน ผู้ใหญ่แผนพูด ตอนนี้เขาเหลือตัวคนเดียวแล้วจึงไม่ได้เกรงกลัวพวกกำนันหาน เสือหลิงตบหลังมือกำนันหานเบาๆเป็นเชิงว่าให้ใจเย็นๆแต่ก็ดูเหมือนว่ายิ่งห้ามมันยิ่งยุ หลายครั้งที่กำลังใช้มือแตะที่ปืนพกข้างพุง อาจารย์เสือก็ลังเล สองจิตสองใจจึงไม่ได้ห้ามกำนันหาน และนั่นเองที่กำนันคิดว่าอาจารย์เสือต้องรับมือครูเฒ่าคนนั้นได้ ผู้ใหญ่แผนเห็นอากัปกิริยาของกำนันหานและมองเห็นอาวุธที่ซุกซ่อนอยู่ตรงพุง เขาไม่ได้เกิดความหวาดกลัวเลยสักนิดกลับหัวเราะเสียงดังพร้อมกับพูดว่า ฮ่ายังไงเลย จะยิงข้าหรือไงเอาสิข้านั่งอยู่ตรงนี้ไม่หลบลูกปืนกำนันแน่ ฮ่า คนอย่างกำนันหาน ถูกคนอื่นยกย่องเกรงกลัว มีใครที่ไหนกล้ามาท้าทายเช่นนี้ ความคิดชั่ววูบปรากฏขึ้น คือต้องฆ่าผู้ใหญ่แผนเท่านั้นแต่ทว่า ทั้งเสือหลิงและกำนันหานกลับขยับตัวไม่ได้ ทำได้เพียงกอกตาไปมาเท่านั้น อาจารย์ เสือหลิง ร้องบอกมาด้วยความตกใจ ทางหน้ากำนันหานบัดนี้หน้าซีดเป็นไก่ต้มเขาขยับตัวไม่ได้อีกทั้งยังพูดไม่ได้อีกด้วย อาจารย์เสือเองก็ตกใจเช่นกัน เขาไม่ได้โดนมนต์สะกดเช่นเดียวกับเสือหลิงและกำนันหานแต่เขาก็แก้ไขสถานการณ์นี้ไม่ได้ซ้ำร้ายในหัวเขากลับได้ยินเสียงเสียงหนึ่งเสียงนั้นเป็นเสียงของคนหนุ่มแน่นอน ข้าไม่รู้ว่าเองเป็นใครแต่เองกล้ามาขวางทางข้า ข้าเองไม่รังเกียจที่เอาชีวิตเองด้วยเพราะพวกมันจะต้องตายอาจารย์เสือ หันมองไปรอบๆตัวก่อนจะพูดเสียงดังกันว่าข้าขอร้องละ ไว้ชีวิตพวกมันด้วยเถอะคนของพวกมันก็ตายไปหลายคนแล้วนี่ ไม่ เสียงปฏิเสธนั้นดังมากจนอาจารย์เสือต้องยกมือขึ้นปิดหูตัวเอง เสียงลำไม้ไผ่ที่ใช้ทำแคร่นั่งแตกระเบิดขึ้นพร้อมกับแคร่ไม้ไผ่นั้นหักพังลงมา ทำให้คนทั้งหมดล้มลงตามแคร่ไม้ไผ่ ทุกคนหน้าเสียไปตามๆกัน รวมไปถึงตัวผู้ใหญ่แผนด้วยเขาไม่คิดว่าความโกรธแค้นของเจ้าฟักจะมีความรุนแรงมากขนาดนี้ เองกลับไป ข้าพเองมีชีวิตอีกเพียง3 วันเท่านั้น เองกลับไปซะก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจไป เสียงเจ้าฟักดังขึ้น มันดังถึงกับหลังคาสังกะสีสั่นสะเทือน ม้า3ตัวที่ผูกไว้ถึงกับตื่นตระหนกส่งเสียงร้องออกมา พวกอาจารย์เสือพากันออกจากบ้านผู้ใหญ่แผนด้วยความหวาดกลัว พวกเขารีบขึ้นหลังม้าและจากไปไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง ผู้ใหญ่แผน มองตามหลังกำลังจากไป ในใจรู้สึกสังเวชขึ้นมา คนที่เคยแต่เข่นฆ่าผู้อื่นพอถึงเวลาที่ตนโดนเขาบ้างกลับแสดงความสมเพชออกมา จู่ๆร่างของเจ้าฟักก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าผู้ใหญ่แผน ตัวผู้ใหญ่แผนไม่ได้รู้สึกตกใจเพราะเขาประจักษ์สายตาตัวเองถึงอิทธิฤทธิ์ของเจ้าฟักแล้ว ฟักเอ้ย เขาบอกตามตรงนะ ความโกรธเองมันรุนแรงเกินไป หากอภัยได้ก็อภัยพวกมันเถอะวะ ผู้ใหญ่แผนพูดอย่างปลงสังเวช จากที่เคยแค้นกำนันหานที่ลูกชายของตนถูกฆ่า แต่พอเห็นสภาพกำนันเมื่อสักครู่นี้ทำให้เขาคิดที่จะปล่อยวางความแค้นทั้งหมด อาผู้ใหญ่ไม่แค้นพวกมันที่ฆ่าไอ้ขวัญเลย ผมมันเป็นคนฆ่าลูกของอาผู้ใหญ่อาผู้ใหญ่ ไอ้ฟัก ฟังข้านะ ตอนที่ข้าคลั่งแค้นพวกมัน ใจของข้าไม่รู้สงบเลย มันถูกไฟสุมอยู่ตลอดเวลา ข้าอยากจะไปฆ่ามันทุกวินาทีแต่เพราะอะไรรู้ไหม เวรกรรมไงไอ้ฟักเอ้ย ผูกพยาบาทจองเวรกันไปเมื่อไหร่จะสิ้น ใจเราเนี่ยแหละที่เป็นทุกข์ก่อนพวกมันเสียอีก ไม่ ข้าไม่มีวันปล่อยพวกมันไปแม้แต่คนเดียว มันต้องชดใช้กรรม ที่พวกมันทำไว้กับลูกเมียของข้า เช่นนั้น ข้าไม่ได้พูดกับเองแล้วล่ะ เองก็ทำตามวิธีของเองก็แล้วกัน เองอย่าโกรธข้าเลยที่ข้าคิดแบบนี้ ข้าอายุขนาดนี้แล้วไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่อีกได้นานเท่าไหร่ ข้าอยากมีชีวิตที่สงบสุขมากกว่า เจ้าฟักเดินออกจากบ้านผู้ใหญ่แผน ขณะที่ดวงตะวันต่ำลงใกล้เรียบลับเหลี่ยมเขาแล้ว คำพูดของผู้ใหญ่แผนยังคงดังก้องอยู่ในหัวมันรู้สึกโกรธผู้ใหญ่แผนอยู่บ้างที่ลืมความเจ็บแค้นพวกมันที่ฆ่าลูกชายของตนเอง เจ้าฟัก เดินเลื่อนลอยไปตามทางเดินของหมู่บ้าน มันไม่รู้ว่ามันเดินผ่านใครมาบ้าง มันไม่รู้ว่ามีใครบ้างที่มองดูมันอยู่ จนกระทั่งมาถึงกระท่อมในป่าช้าท้ายวัด มันจ้องมองโลงศพสองใบที่วางอยู่คู่กัน แม่พาย เจ้าคิดว่าข้าทำผิดหรือไม่ เจ้าฟักถามนางหงพายที่มันปลุกเสกขึ้นมาข้าไม่รู้ว่าจะบอกเจ้าอย่างไร เสียงนางพายดังขึ้นเบาๆ เอาตามคิดของแม่พลายเถอะ ข้าอยากรู้ คำพูดของอาผู้ใหญ่มันกัดกินใจข้า คำพูดใดนางพายถาม อาผู้ใหญ่พูดว่าความแค้นมันร้อนเหมือนสุมไฟสุมใจอยู่ตลอดเวลา และข้าเป็นเช่นนั้นจริงๆตอนที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าเองก็มีความเชื่อเรื่องกรรม แต่บัดนี้ความเชื่อนั้นก็ยังคงมีอยู่ ชาติก่อนข้าอาจเคยผูกดวงวิญญาณของเจ้า ชาตินี้ถึงไปไหนไม่ได้ต้องรอให้เจ้ามาผูกวิญญาณของข้าคืน แม่นางพายโกรธข้าหรือ จะฟักพูดอย่างรู้สึกผิดขึ้นมาบ้างเปล่าเปล่าเลย ข้าปลงใจยอมรับว่านี่คือเวรกรรมต่างหาก อีกอย่างเจ้าไม่เคยใช้ข้าไปสร้างบาปกรรม แต่ข้าวางแขนนี่ไม่ได้ น้ำเสียงที่พูดออกมามันคลั่งแค้นเพราะคนเศร้า เมื่อเสียงของนางหัวพายเงียบไปแล้ว ขณะที่เจ้าฟ้ากำลังจะเอนตัวลงนอน หูของเขา ก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ดังแว่วมาอีกทว่าครั้งนี้เขากลับไม่ได้ต่อต้านเสียงสวดมนต์ เจ้าฟักนอนฟังตั้งแต่บทสวดพุทธคุณไปจนถึงบทชัยมงคลคาถาหรือที่คนเรียกกันไปว่าพาหุงมหากา ในห้วงความคิดก็ผุดภาพของอาจารย์ผู้เฒ่า และเสียงของอาจารย์ผู้เฒ่าดังขึ้นในจิตสำนึก ภาพของเขาตอนนั้นยังเป็นเด็กเป็นภาพที่อาจารย์อธิบายเนื้อหาบทชัยมงคลคาถาว่าเป็นการสวดสรรเสริญชัยชนะของพระพุทธเจ้าที่เหนืออริพานชนถึง8ครั้งเช่น ชนะพญามาร ชนะยักษ์ชนะช้างตกมันชนะองคุลิมาน ชนะการใส่ร้ายชนะนักโต้วาทีชนะนาคและชนะพรหมที่มีความเห็นผิด ท่าทางยกไม้ยกมือประกอบคำพูด ใบหน้าของเจ้าฟักผุดยิ้มออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว จนกระทั่งเขาหลับไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ที่บ้านของกำนันหาร ทั้งอาจารย์เสือและพวกกำนันหารต่างกันนั่งนิ่ง ไม่มีใครพูดอะไรออกมา ทุกคนกำลังใช้ความคิดอาจารย์เสือเขารู้ตัวดีว่าตนนั้นเป็นเพียงคนที่มีอาคมเฉพาะที่เน้นไปทางอยู่ยงคงกระพันมากกว่า การปล่อยหรือแก้คุณไสยประเภทนี้ เขาก็รู้แค่งูปลาปลา คันจะให้ต่อกรกับผู้มีอาคมทางด้านคุณไสยมนต์ดำ มันสร้างความหนักใจให้เขาไม่น้อย แต่การจะทิ้งพวกกำนันเองก็ทำไม่ได้จริงๆอาจารย์ กำลังจะอ้าปากพูดเอาเถอะเอ็งไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ถึงอย่างไรข้าไม่ทิ้งพวกเอง เอาตัวรอดคนเดียวหรอกวะอย่าเป็นห่วงไปเลย อาจารย์เสือพูด ข้าขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ไม่ทิ้งพวกข้ากำนันหารพูดและคำพูดของอาจารย์เสือ มันทำให้ขวัญและกำลังใจของพวกเขากลับมาได้มาก ตอนนี้ทุกคนอย่าถอดด้ายสายสิญจน์ที่คล้องคอออก แม้กระทั่งเวลาอาบน้ำอาจารย์เสือพูดเตือนทุกคน ถึงอย่างไรเขายังมั่นใจในอาคมของตัวเองอยู่บ้าง เช้าวันต่อมา ขณะที่เจ้าฟักเดินไปที่บ้านของผู้ใหญ่แผน เขาก็เห็นรถยนต์ของทางการจอดที่บ้านผู้ใหญ่แผนหลายคัน พร้อมกับชาวบ้านที่มามุงดูมากมาย เจ้าฟัก ดึงผ้าขาวม้าที่ปิดพันหน้าออกและเดินเข้าไปในบ้านผู้ใหญ่แผน งานนี้ผู้ใหญ่แผนที่จะหนีผิดไม่พ้นแล้วละชาวบ้านที่ยืนมุงดูอยู่พูดขณะที่เจ้าฟักกำลังจะเดินผ่านถึงกับเจ้าช้าง เกิดอะไรเรื่องขึ้นเลยจ้ะนะเจ้าฟักถามก็เรื่องที่อุดหนีไปน่ะสิเห็นว่า ทำอะไรสักอย่างนี่แหละจากนั้นพูดกับเจ้าฟัก บกพร่องต่อหน้าที่หรือมีคนพูดเสริมขึ้นมาเออนั่นแหละนั่นแหละบกพร่องต่อหน้าที่ เจ้าฟักเบียดผู้คนที่มุงเดินดูเข้าไป พอกับพูดขึ้นเมื่อไปถึงผู้ใหญ่แผน ข้าเอาตัวไอ้อุดมาได้แล้วล่ะข้ารู้มันอยู่ที่ไหน เจ้าที่ตำรวจมองหน้าเจ้าฟักจริงหรือเปล่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ จริงขอเวลาข้าหน่อย ค่ำๆข้าจะพามันมาส่งที่นี่เจ้าฟักพูดอย่างจริงจัง เขาคิดดูแล้วว่าหากว่าความแค้นของตน จะทำให้ผู้ใหญ่แผนญาติที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวของเขาต้องเดือดร้อน สู้เขายอมกล้ำกลืนความแค้นไว้ในอกดีกว่า ถ้าอย่างนั้นผมจะรอก็แล้วกัน นายตำรวจหนุ่มพูดเหมือนกับโล่งอกถ้าหากได้ตัวคนร้ายมันก็สามารถปิดคดีลงได้ เขาเองก็มีความรู้สึกดีกับผู้ใหญ่แผนอยู่บ้าง เอ็งทำได้เลยไอ้ฟัก ทางอันตรายก็ช่างเถอะ ถึงอะไรการที่ข้าปล่อยอุดหนี มันก็เป็นความผิดของข้าเหมือนกัน จงผู้ใหญ่แผนยังเข้าใจว่าพวกกำนันหารเป็นผู้ชิงตัวไอ้อุดไปการไปชิงตัวกลับมามันจะยากนัก ไม่เป็นไรหรอกครับอาผู้ใหญ่ แต่ฟักเอง มันขอเวลาทำใจที่จะปล่อยคนที่ร่วมกันฆ่าลูกเมียมัน มันจะบอกว่าจะนำตัวไอ้อุดมาตอนค่ำถ้างั้นเจ้านายทุกคนขึ้นไปบนเรือนบ้านก่อนก็แล้วกันนี่ก็ใกล้เที่ยงแล้วจะได้กินข้าวกินปลาด้วยกัน ผู้ใหญ่แผนบอกกับตำรวจกับคนของอำเภอที่มาพร้อมกับตำรวจ ไม่เป็นไรทางนั้นผมขอตัวก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาใหม่ ชายอ้วนลงพุงที่มาจากอำเภอพูดกับนายตำรวจ ผู้ใหญ่ว่าจะพูดอะไรออกมาแต่ไม่รู้จะพูดอย่างไรจึงจะห้ามคนของอำเภอ ที่เป็นเจ้านายโดยของเขาเพราะเขารู้ว่าผู้ชายคนนี้จะไปไหน ปลัดไม่อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะครับผู้ใหญ่แผนพูดเผื่อๆจะดึงตัวปลัดอ้วนคนนี้ได้ ไม่ละผู้ใหญ่ผมขอตัวละ ปลัดอ้วนเอ่ยพร้อมกับก้าวเดินออกไป ขณะเดียวกันผู้ใหญ่ก็นึกถึงเจ้าฟักขึ้นมาได้แต่ก็มองไม่เห็นเงามันแล้ว แต่ผู้ใหญ่แผนก็ยังเลือกที่เชื่อใจเจ้าฟัก ที่ป่าช้าหลังวัดท้ายหมู่บ้าน เจ้าฟักนั่งมองโลงศพสองโลง มันกำลังคิดอะไรบางอย่าง โดยมีนางโหมพายืนอยู่ใกล้ๆเสียงถอนหายใจหนักๆอยู่ 2-3 ครั้ง ก่อนจะคลายมนต์สะกดโลงศพทั้งสอง เองสองคนฟังข้าให้ดี ครั้งนี้ข้ามีทางเลือกเองสองคนได้เดินสองทาง หนทางแรกข้าจะฆ่าเองสองคนคืนนี้ หนทางอีกอย่าง ข้าจะพาเองไปมอบตัวตำรวจ เองต้องสารภาพความจริงทั้งหมดที่พวกเองปล้นและฆ่าลูกเมียของข้า จะฟักพูดพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าลึกและพูดต่อไปว่า ข้าจะไปถามเองสองคนว่าจะเลือกทางไหนแต่ข้าจะดูจากการกระทำของเองหากเองไม่ยอมรับผิดข้าจะฆ่าเองทันที ไม่อย่าสงสัยในคำพูดของข้า เสือย้อย ลุกขึ้นมานั่งอยู่ในโลงศพไอ้อุ๊ดก็ทำเช่นเดียวกันข้ายอมเองอย่างแล้ว ไอ้อุ๊ดพูดปากคอสั่น บัดนี้ไอ้อุ๊ดรู้แล้วว่ามัจจุราชที่อยู่ตรงหน้ามันคือเจ้าฟัก มันรู้ว่าเจ้าฟักมีอาคมมากขนาดเสือย้อยผู้ที่มีอาคมยังถูกเจ้าฟักจับมานอนอยู่ในโลงได้ ส่วนเสือย้อยยังคงลังเลอยู่ หากยอมรับสารภาพผิดหรือถูกจับได้ตัวเองต้องติดคุกหลายปีเพราะตนเป็นเสือปล้นที่มีค่าหัว และเป็นที่ต้องการของตำรวจ แต่การไม่ยอมเจ้าฟักนั่นหมายถึงจบ สิ้นเพียงแค่นี้ ทางด้านกำนันหาร จะมีคนเอาตัวไอ้อุ๊ดมามอบให้ตำรวจจริงหรือคุณปลัดจันทร์ กำนันหารพูดขึ้นเสียงดัง เมื่อตัวปลัดจันทร์เล่าถึงการมาของตัวเองให้กำนันฟัง เป็นใครครับเจ้านายที่เอาตัวไอ้อุ๊ดได้มานะ สลิงถามขึ้นมาบ้าง เพราะการหายตัวไปไอ้อุ๊ดอาจเป็นข้อกังขาสำหรับเขาเช่นกัน อันนี้ผมไม่รู้แน่ชัดนะแต่คนที่มาพูดว่าจะนำไอ้อุ๊ดมาเป็นชายหนุ่มที่หน้าเละเหมือนผีเป็นคนมาบอกพวกเรา ปลัดจันทร์พูด อาจารย์เสือมองหน้าปลัดจันทร์ ก็จะเอ่ยออกว่าหรือว่ามันจะเป็นคนคนเดียวกับข้าเห็นวันนั้น เอาไว้ดี ผมไม่อยากปล่อยอุ๊ดไปถึงโรงพัก มันอาจจะพูดมากเกินไปก็เป็นได้ กำนันหารพูดออกมาด้วยเสียงที่เย็นเยือก ถ้าอย่างนั้น กำลังจะจัดการอย่างไรก็รีบทำเสียตั้งแต่อยู่ที่นี่เถอะ หากไปถึงที่นู่นแล้วจะลำบากกำนันละ ปลัดจันพูดเหมือนเขาจะรู้เห็นเป็นใจกับกำนัน งั้นก็เตรียมคนไปให้มากหน่อยก็แล้วกันเราต้องเปิดศึกชิงตัวไอ้อุด อาจารย์เสือพูดขึ้น อาจารย์ที่บ้านผู้ใหญ่แผนมี สลิง พูดขึ้นมาจนก็ไม่กล้าพูดต่อ เขารู้สึกว่าเส้นขนตามร่างกายของเขาพากันลุกขึ้นมา มันไปเกี่ยวกับคนคนนั้นไอ้อุดไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเขาอาจจะไม่ออกมาก็ได้ แต่ที่ออกมาคงต้องร้องกันสักตั้งอาจารย์เสือพูดอย่างจริงจัง ที่บ้านผู้ใหญ่แผน หลายคนในบ้านรอการปรากฏตัวของเจ้าฟักที่จะพาไอ้อุดมาส่งมอบให้ทางการ โดยเฉพาะตัวผู้ใหญ่แผนด้วยกัน เวลายิ่งใกล้ค่ำเท่าไหร่มันเหมือนกับการบีบรัดหัวใจมากขึ้นเท่านั้น ถึงตัวผู้ใหญ่แผนจะเชื่อมั่นในตัวเจ้าฟักแต่ความเป็นห่วงมันสลัดออกไปได้ไม่ง่ายเลย เอาไงดีผู้ใหญ่ นายคนนั้นจะพาคนร้ายมาได้จริงๆเหรอ ตำรวจนายหนึ่งถามขึ้น มาครับมาแน่ นายอดทนรออีกสักนิดเถอะครับ ผู้ใหญ่แผนพูดพร้อมกับยิ้มเฝื่อนๆ แต่ไม่นานนัก ก็มีเสียงคนตะโกนดังลั่นขึ้นมาแล้วมาแล้วโน่นโน่นมาโน่นแล้ว สายตาทุกคน มองไปทางเข้าหน้าบ้าน ทุกคนมองเห็นเจ้าฟักเดินนำหน้าไอ้อุดและเสือย้อย แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ ทั้งไอ้อุดและเสือย้อยเดินตัวแข็งทื่อตามหลังมา เหมือนกับทั้งสองคนไร้ชีวิตชีวา นั่นมันเสือย้อยนี่นายตำรวจคนหนึ่งพูดออกมา ตำรวจทุกนายจดจำใบหน้าของเสือปล้นได้ดีเพราะเสือร้ายเหล่านี้มักมีค่าหัวทุกคน ใช่จริงๆด้วย ตำรวจอีกคนเอ่ยสนับสนุนพร้อมกับรอยยิ้มผุดขึ้นมา เจ้าฟักพายอุดและเสือย้อยไปนั่งที่แคร่ไม้ไผ่ แล้วก็พูดออกมาเบาๆขอบคุณแม่พรายกับพี่มากที่ช่วยเหลือข้า สิ้นเสียงของเจ้าฟักเงาร่างกำลังจุดจางก็ลอยออกจากร่างของคนทั้งสอง ไอ้อุดทำหน้าตาลึกลักเหลียวหน้าแลหลังด้วยความตกใจ ส่วนเสือย้อยถึงกับตกใจ แต่ก็ข่มสติตัวเองได้เขาบอกจ้องไปที่เจ้าฟักมันก็อยากจะพูดอะไร ข้ายอมสารภาพทั้งหมดอุดพูดอย่างรนลาน การกระทำของเจ้าฟัก ทำให้มันหวาดกลัวจริงๆดูเหมือนว่าพวกกำลังทหารมานะจะระวังตัวด้วยพวกนั้นคงไม่ได้มาดีแน่แต่มากันหลายคนด้วยสิ เสียงนำพายดังขึ้นในหูเจ้าฟัก ทุกคนเตรียมตัวนะ พวกกำลังทหารมามันอาจจะชิงตัวคนร้ายและเจ้าฟักพูดพร้อมกับมองหน้าไอ้อุดแล้วพูดต่อ และจะฆ่าปิดปากไอ้อุด เจ้าฟักเคยเห็นกำลังทหารและสลิงมาแอบยิงไอ้อุดแล้ว ทุกคนมองไปนอกบ้านก็เห็นคนกลุ่มหนึ่งหลายคนมีผ้าพันหน้าพันตาถือปืนผาหน้าไม้คนกลุ่มนั้นมีมากโอบล้อมบ้านผู้ใหญ่แผน ชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์ทีแรกแตกฮือหลบหนีกันจ้าละวัน เกิดการสับสนอลหม่านขึ้น เสือย้อยกระหยิ่มยิ้มย่องมองไปที่กลุ่มคนเขามองเห็นอาจารย์เสือที่ปะปนมากับคนของกำนัน เขาคิดว่าตนเองรอดแล้ว เนื้อตัวไม่ได้ถูกพันธการไว้ ฉับพลันทันใดนั้น เสือย้อยก็ลุกขึ้นพร้อมกับผลักในร่างนายตำรวจคนหนึ่งที่ขวางทางจนกระเด็นล้มหงายลงไปนอนอยู่ที่พื้น จากนั้นก็ออกวิ่งไปที่ประตูรั้วอาจารย์ช่วยข้าด้วยเสือย้อยตะโกนเรียกดังนั่น ขณะที่เสือย้อยกำลังจะก้าวออกพ้นประตูรั้ว ร่างของเขาก็มีอันล้มลงพร้อมกับใช้มือกุมไปที่ท้องร้องโหยหวนออกมาด้วยความเจ็บปวด ไม่นานก็มีของสีดำไหลออกจากปากและจมูก ในนั้นมีหนอนโยเยะออกมาด้วยกลิ่นเหม็นเน่าลอยไปคละคลุ้งทั่วบริเวณ จนหลายคนต้องยกมือขึ้นบีบจมูก ไอ้อุ๊ด มองเห็นภาพนั้นก็เกิดความหวาดกลัวขึ้นมา มันนึกถึงคำพูดของเจ้าฟักก่อนที่จะมาที่นี่ ทำให้มันรู้สึกสยดสยองกับคำพูดนั้น เพราะมันเห็นกับตาแล้วว่าเจ้าฟักทำคุณไสยใส่เสือย้อย ปืนในมือของกำนันหาญเล็งไปที่อุดพร้อมกับลั่นไกทันที เปรี้ยง เสียงกำมนาดดังขึ้นทำให้เสียงที่ร้องเอะอะโวยวายก่อนหน้านี้หยุดลงทันที ลูกเหล็กพุ่งตรงไปที่อุดแต่ก่อนที่ลูกเหล็กนั้นจะถึงตัวไอ้อุดมันก็ร่วงหล่นตกลงพื้นต่อหน้าต่อตาตำรวจที่มา พวกนั้นเป็นใครกันแน่ นายตำรวจหนุ่มร้องถามผู้ใหญ่แผน ขณะที่ตัวเองก้มหัวลงต่ำ กำนันหาญเสือเลงกับพวกครับเจ้านายผู้ใหญ่แผนบอก จากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นจากทั้งสองฝ่าย เจ้าฟัก เดินออกไปหาอาจารย์เสือ ทั้งสองคนมันหลุดออกมาจากที่ตรงนั้น สายตาของทั้งคู่ประสานกัน เอ็งอยากจะตายจริงอย่างนั้นเหรอเจ้าฟักถามอาจารย์เสือน้ำเสียงที่เย็นชา ข้าไม่มีทางเลือก จะข้าหนีเอาตัวรอดคนเดียวข้าเองก็ทำไม่ได้ อาจารย์เสือพูดด้วยเสียงที่หนักแน่นเด็ดเดี่ยว ดีถ้าอย่างนั้นข้าทำให้เองได้สมใจ เจ้าฟักพูดแล้วก็กำมือขึ้นจรดริมฝีปาก จากนั้นก็แบมือเป่า สิ่งอยู่ในมือออกไปทางอาจารย์เสือ อาจารย์เสือเองรู้เจ้าฟักกำลังทำอะไรกำหนดจิตบริกรรมคาถาหัวใจธาตุพระกรณีทันที จะพระกาสะ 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 หมายเหตุ คาถาหัวใจธาตุพระกรณี ในตำรากล่าวถึงอิทธิฤทธิ์ว่าช่วยป้องกันคุณไสยมนต์ดำป้องกันการกระทำของภูตผีปีศาจภาวนาจนเกิดสมาธิจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย กลุ่มควันสีดำ ถูกกางกั้นด้วยกำแพงสีขาว มันเหมือนกับพลังสิ่งลี้ลับสองอย่าง กำลังต่อสู้ห้ำหั่นกันอย่างดุเดือด ไม่นานทั้งสองสิ่งก็พลันหายไปทั้งคู่ พอหายไปมันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่หลายครั้งหลายครา มันเหมือนกันกับประลองจิตสมาธิของทั้งสองฝ่าย ว่าใครจะมีกำลังจิตที่เข้มแข็งกว่ากัน เม็ดเหงื่อผุดขึ้นเต็มใบหน้าของอาจารย์เสือ เขารู้ดีตัวเองด้วยว่าไม่ได้มีอาคมในด้านนี้มากนัก หากเป็นเรื่องยิงลันฟันแทงปืนผาหน้าไม้สิ่งเหล่านี้ทำอะไรเขาไม่ได้ หากเป็นพวกคุณไสยพวกนี้จิตสมาธิเขายังไม่เข้มแข็งมากพอ เจ้าฟักเอง ก็ไม่คิดเอาถึงตาย เขานับถือน้ำใจอาจารย์เสือที่เป็นใจรักพวกพ้องไม่ยอมหนี เอาตัวรอดเพียงคนเดียวแต่เขาต้องสั่งสอนอาจารย์เสือผู้นี้เพราะการหนุนหลังคนผิดมันก็เหมือนเขากระทำผิดด้วย ไม่นานนักอาจารย์เสือก็ทรุดลงกับพื้นเลือดไหลออกมาจากมุมปากเล็กน้อย สายตาเขาจ้องมองไปที่เจ้าฟักไม่มีคำร้องขอชีวิตเขาปลงใจแล้วว่าถ้าจะตายก็ให้ตายไปเถอะ ข้าจะลงยาสั่งเอาไว้ ห้ามให้เองใช้อาคมจนกว่าเองจะพ้นผิดจากโทษทัณฑ์ทางบ้านเมือง อย่าลองเรียนคำพูดของข้า เองมองดูเสือย้อยนั่นคือคำตอบ นั่นคือสิ่งที่ข้าทำได้จริงๆ พูดจบเจ้าฟักก็อันตรธานหายไป ภาพต่อมาเกิดอาจารย์เสือนั่งลงอยู่ข้างๆเสือหลิงและกำนันหาร อาจารย์เป็นอะไรไปหรืออาจารย์ กำนันหารและเสือหลิงถามขึ้นแทบจะพร้อมกัน ข้าสู้ไอ้หนุ่มนั่นไปได้ ตอนนี้ข้าช่วยตัวเองไม่ได้จริงๆต้องขอโทษตัวเองด้วย อาจารย์เสือพูดด้วยน้ำเสียงที่เศร้าโศก ทั้งกำนันหารและเสือหลิงต่างมองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจ ก่อนหน้านี้ก็เห็นอาจารย์เสือยืนนิ่งอยู่คนเดียวไม่นานก็ลงนั่งและมีเลือดไหลออกจากมุมปาก พวกเขาไม่รู้ว่าอาจารย์เสือไปสู้กับใครมาตอนไหน เสียงลมพัดอื้ออึงหมุนวนขึ้นไปบนท้องฟ้า มันหมุนวนปั่นป่วนเป็นก้อนสีดำปกคลุมท้องฟ้าจนมืดครึ้ม คล้ายประหนึ่งว่าฝนกำลังจะเทลงมา บนท้องฟ้าก้อนเมฆก่อตัวบดบังดวงดาวบนฟ้า ไม่นานนัก เสียงลูกน้องของกำนันหาก็ร้องโอดโอยเหมือนกับว่าทุกคนได้รับความเจ็บปวด สองมือกุมอยู่ที่ท้องล้มตัวลงนอนบิดตัวอยู่ที่พื้น ทั้งกำนันหาและเสือลิงต่างก็มีสีหน้าซีดเผือดด้วยกันทั้งคู่ เขามองไปที่อาจารย์เสืออีกครั้ง และแล้วทั้งสองคนก็ยกมือขึ้นกุมที่ท้องของตัวเองบ้าง ความเจ็บปวดรวดร้าว ทำให้ทั้งสองคนร้องออกมาอย่างทรมาน ลมหายใจของทั้งสองคนเหมือนกับจะหยุดลงเสียให้ได้ สายตามองไปที่อาจารย์เสืออย่างสิ้นหวัง ส่วนอาจารย์เสือเองก็น้ำตาไหลออกมา มันช่วยเหลืออะไรลูกศิษย์ของตัวเองไม่ได้เลย ฉับพลันทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นกระทันหัน ใจร้ายเป็นผี ใจดีเป็นคน ใจกังวลเป็นบ้า ใจกล้าเป็นนักรบ ใจสงบเป็นนักปราชญ์ ใจฉลาดเป็นบัณฑิต ใจไม่ยึดติดเป็นนิพพาน เสียงของหลวงพ่อชุบดังขึ้นไปทั่วบริเวณ ไม่นานนัก ท่านก็เดินมายืนอยู่ตรงหน้าเจ้าฟัก พร้อมกับเอ่ยว่าอาตมาขอบิณฑบาตชีวิตเหล่านี้เถอะโยม เจ้าฟัก นั่งลงนิ่ง มันเกิดความลังเลขึ้นมาในใจความที่หนึ่งก็อยากจะฆ่ากำนันหารและเสือหลิง แต่ใจหนึ่งก็ศรัทธาในผ้าเหลืองและในตัวของหลวงพ่อชุบ ที่มาร้องขอชีวิตพวกนี้เอาไว้ การปฏิเสธคำขอมันจะเป็นการแสดงว่าเขาไม่เห็นแก่หน้าพระภิกษุ ผู้ใหญ่แผนนั่งลงข้างๆเจ้าฟักแล้วกราบหลวงพ่อชุบ จากนั้นใช้มือตบที่หลังเจ้าฟักเบาๆปล่อยวางซะว่าไอ้ฟัก มันจะเป็นเวรเป็นกรรมของนางพลับพลึงลูกเองก็ได้ เสียงของผู้ใหญ่แผนปลอบโยน เจ้าฟัก ยิ้มให้ผู้ใหญ่แผน ก่อนจะหันไปกราบหลวงพ่อชุบอีกครั้ง กระผมอนุโมทนาบุญนี้ให้หลวงพ่อครับ เจ้าฟัก ลุกขึ้นเดินไปที่ลานหน้าบ้าน ยกมือพนมบริกรรมถอนอำนาจมนต์ดำของตัวเอง ด้วยคาถาถอนเสมา สมุหะเนยะสมุหะคติสมุหะคตาพัทธเสมายังเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธคลอนทาถอนยะหลุดรอยเลื่อนขึ้นด้วยนะโมพุทธายะ อากาศที่อึมครึมสุดรางก็คลายออก ท้องฟ้ากลับมามีดวงดาวสดใสขึ้นอีกครั้ง แม้ว่าดวงตะวันจะจมหายไปแล้วทุกอย่างก็ยังพอมองเห็น กำนันหานเสือหลิ่ง และเหล่าลูกสมุนทั้งหมดก็หายจากอาการปวดท้องทรมาน โทษตายไปเองข้าจะละเว้นแต่ความผิดทางบ้านเมืองให้บ้านเมืองเขาจัดการ สุดแท้แต่เขาจะตัดสินอย่างไร แต่ใจตัวเองจะถูกตัดสิน แม้มีใครหนีพวกเองต้องตายอย่างไอ้ย้อย อย่าได้ลองเรียกคำพูดของข้า พูดจบ ร่างเจ้าฟักก็ทันหายไปพร้อมกับรถบรรทุกก็หายไปเช่นกัน กลางดึกของคืนนั้น รถบรรทุกจากตัวอำเภอก็มารับตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปจากบ้านผู้ใหญ่แผน ท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของทุกคน แต่จะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของเจ้าฟัก ก็ถูกพูดไปเป็นวงกว้างพร้อมกับเรื่องของกำนันหาร หลายวันต่อมาผู้ใหญ่แผนก็ได้ลาออกจากผู้ใหญ่บ้าน และไปขออุปสมบทบวชเป็นพระภิกษุ เจ้าฟักหน้าผีก็ยังอยู่ที่ป่าช้าท้ายวัดเช่นเดิม เขาทำหน้าที่สัปเหร่ออยู่ที่นั่น หลายคนเกรงกลัวเจ้าฟักหลายคนนับถือและศรัทธา ยามเย็นๆหากชาวบ้านคนใดผ่านหน้าวัด ก็จะมองเห็นพระภิกษุสองรูปและคฤหัสถ์อีกคนหนึ่งนั่งนิ่งๆไม่มีใครรู้ว่าทั้งสามสนทนาสิ่งใดกัน มันเป็นเช่นนั้นอยู่ทุกวัน อวสาน ด้วยความขอบคุณของ คนพลัด ถิ่น